ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาครับ ผมมีโอกาสอ่านรายงานข่าวหนึ่งนะครับ ทั้งในรายการ Mission Daily Report นะครับ แล้วก็ใน Workpoint Today นะครับ นั่นคือเรื่องของการที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยครับ เอาข้อมูลการลงทุนในต่างประเทศของคนไทยมารายงานนะครับ ว่าในปีนี้เนี่ยนะครับ ปี 2564 เนี่ยนะครับ คนไทยเนี่ย ไปลงทุนต่างประเทศเพิ่มขึ้น สูงที่สุดนะฮะในรอบ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ สูงขนาดไหนครับ เทียบกับค่าเฉลี่ยนะฮะต่อปีนะครับ คนไทยเนี่ยออกไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าปี 2563 ที่ผ่านมาเนี่ยครับ คนไทยออกไปลงทุนต่างประเทศถึง 17,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ คือเทียบกันแล้วเนี่ยมันก็แตกต่างระหว่าง 3,000 ล้านดอลลาร์กับ 17,800 ล้าน 17,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่ก็ต่างกันถึงเท่าไหร่ฮะ 6 เท่านะครับ แล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยคิดเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยถึง 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับคือเป็นส่วนใหญ่นะครับใน 17,000 ล้านเนี่ย 14,000 ล้านเป็นการลงทุนที่มาจากบุคคลธรรมดานะครับที่ออกไปลงทุนในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ แล้วก็จำนวนผู้ที่ออกไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยฮะจากเดิมเนี่ยมีอยู่ 15,000 รายเนี่ยก็เพิ่มพรวดทีเดียวเป็น 30,000 รายนะครับ เรื่องนี้น่าสนใจว่า ทำไม ตัวเลขนี้ถึง สูงขึ้นมาอย่าง น่าตกใจแบบนี้นะครับถามว่าจะใช้คำว่าน่าตกใจไหมก็อาจจะไม่เชิงนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าเวลาที่เม็ดเงินเนี่ยมันกระเด็นออกไป ลงทุนในต่างประเทศเนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาแน่ๆก็คือ ธุรกิจที่อยู่ในประเทศไทยก็จะไม่ได้เงินที่เอามาช่วยลงทุนนะฮะอย่างที่2เนี่ยค่าเงินบาทก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงนะครับเพราะว่าเวลาที่เราไปลงทุนเนี่ยเราก็ต้องใช้เงินบาทไปแลกเป็นเงินสกุลอื่นใช่ไหมฮะโดยส่วนมากก็คงเป็นเงินดอลลาร์นะครับสหรัฐเนี่ยมันก็จะทำให้เงินบาทต่อดอลลาร์เนี่ยบาทเราก็จะอ่อนลงนะครับ บาทอ่อนลงเวลาเราซื้อสินค้าจากต่างประเทศก็แพงขึ้นยกตัวอย่างในช่วงเวลาอย่างเงี้ยเราต้องซื้อวัคซีนจำนวนมากใช่ไหมฮะก็อาจจะต้องซื้อแพงขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับโดยไม่รู้ตัวนะครับพอผมรายงานข่าวนี้ปั๊บเนี่ยผมก็ย้อนกลับมาดูตัวเองเลยครับ ปัจจุบันนี้ก็จริงด้วยนะฮะผมแทบจะไม่เหลือ การลงทุนที่เป็นการลงทุนอยู่ในประเทศเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ ในพอร์ตการลงทุนของผมเนี่ยก็เป็นการลงทุนออกไปต่างประเทศหมดเลยครับ มันสะท้อนภาพอย่างหนึ่งว่าในปัจจุบันเนี่ยครับ โลกทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้จำกัดแล้วมีเส้นพรมแดนอย่างชัดเจนแล้วด้วยเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยฮะมันทำให้โลกทั้งโลกเนี่ยมันเชื่อมต่อกันหมดนะครับและโอกาสที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียวแบบที่มันเคยเป็นมาแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าไปดูนะฮะ ก็หลายท่านเนี่ยก็สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับมีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะฮะขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีได้จากการลงทุนในหุ้นในประเทศไทยนี่แหละนะครับแต่มันเกิดโควิด -19 ขึ้นมาเกิดความผันผวนนะฮะรวมถึง Digital Disruption ต่างๆนะครับสตาร์ทอัพหน้าใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นใช้เวลาแค่10ปี20ปีแล้วก็โตขึ้นมาเป็นบริษัทระดับยูนิคอร์นนะฮะ เป็นบริษัทที่มีมูลค่าระดับแสนล้านไม่ได้พูดถึงบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Apple ที่ทะลุ2ล้านล้าน US ดอลลาร์ไปแล้วอะไรทำนองแบบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้การเติบโตแบบนี้ มันดึงดูดเม็ดเงินของนักลงทุนมากกว่านะครับ ซึ่งก็น่ากลับมามองครับว่าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยธุรกิจในประเทศไทยเราเนี่ยเราจะน่าเป็นห่วงไหมนะครับ เราไม่สามารถที่จะสร้างสตาร์ทอัพหน้าใหม่ๆขึ้นมานะครับแล้วก็ดึงดูดให้เม็ดเงินการลงทุนเนี่ยยังเกาะอยู่ในประเทศไทยได้ นะครับในขณะที่ในต่างประเทศเนี่ยผมรายงานข่าวทุกวันเนี่ยแทบจะมีสตาร์ทอัพหน้าใหม่ๆมาให้รายงานเกือบทุกวันนะฮะ เพียงแต่ว่าก็คงไม่สามารถที่จะเลือกมาพูดทุกวันได้เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะมีแต่ข่าวสตาร์ทอัพเกือบทุกวันเลยแต่พูดตรงๆว่าในขณะที่ผมนั่ง หาข่าวที่จะไปรายงานเนี่ยทุกวันจริงๆครับจะมีข่าวเกี่ยวกับสตาร์ทอัพในแต่ละมุมของประเทศครับที่ออกมาบอกว่านี่ระดมทุนได้แล้วอันนี้กำลังจะ IPO อันนี้เติบโต10เท่าอันนี้ ระดมทุนได้จาก กองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะไรทำนองแบบนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งเกือบจะทั้งหมดเนี่ยแทบจะไม่มีข่าวเกี่ยวกับ สตาร์ทอัพจากประเทศไทยเลยนะครับ ในขณะที่ landscape ของบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกครับ ในฝั่งตะวันตกครับถึงแม้ว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับบริษัทอย่าง GE Coca-Cola นะครับอาจจะไม่ใช่เป็นบริษัทที่อยู่ใน top list แล้วนะครับ แต่เขาก็ยังไม่ได้สูญเสียตำแหน่งแชมป์นะตำแหน่งแชมป์ก็ถูกขึ้นมาแทนที่โดยบริษัทที่มาจากฝั่งเทคโนโลยีนะครับ Google Facebook นะครับ Apple Tesla นะครับก็ยังดึงดูดเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างประเทศให้เข้าไปลงทุนในฝั่งตะวันตกอยู่และการขึ้นมาของจีนอีกเช่นกันครับก็ทำให้เงินต่างๆก็ยังพุ่งเข้าไปลงทุนที่ไม่ใช่ประเทศไทยอยู่ดีนะครับ หากมองในแง่ของโอกาสในการลงทุนเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับแล้วก็วิธีการในการลงทุน ต่างประเทศเนี่ยมันง่ายมากไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยอยากจะไปเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นหรือลงทุนในตราสารหนี้ equity เครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆในต่างประเทศเนี่ยบางทีนึกไม่ออกว่าจะต้องทำยังไงนะสมัยนี้ง่ายมากนะฮะเข้าแอปเอ่ยอะไรเอ่ยหรือติดต่อตัวแทนที่ช่วยในการลงทุนเนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับ หรือถ้าใครที่พอมีความรู้มากหน่อยนะครับไปในสินทรัพย์ดิจิทัลก็ได้นะครับไปลงทุนในแพลตฟอร์มต่างๆนะฮะที่อาจจะ เทรดเรื่องของคริปโตเคอเรนซีก็ได้นะครับหรือ NFT หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้น มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับมันมีความยุ่งยากกว่ามากในสมัยนี้เนี่ยบางทีนั่งอยู่หน้าจออย่างเดียวตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยสามารถที่จะหาโอกาสในการลงทุน ให้กับตัวเองได้มากมายนะครับ ก็นั่นแหละครับพอหันกลับมามองก็น่าเป็นห่วงประเทศไทยนะครับในเชิงของ อนาคตนะครับว่า แล้วมันจะ ในแง่ของการลงทุนเนี่ยฮะจะ ให้เม็ดเงินของนักลงทุน อย่างผมเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยมันจะไปลงทุนใน หุ้นหรือในสินทรัพย์แบบไหนดีครับถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆในต่างประเทศนะฮะ มันอย่าง Tencent Alibaba อย่างเงี้ยมันก็ดูน่าลงทุนนะฮะหันกลับมามองในประเทศไทยบริษัทใหญ่ๆมีอะไรครับปตท.นะครับปตท.นี่ไม่รู้กี่บริษัทเลยนะฮะ PTTOR ปตท.สผ.คือสารพัดเลยนะฮะก็จะเป็นบริษัทหน้าเดิมๆอ่ะที่เราก็รู้จักนะครับก็ไม่ได้บอกว่าบริษัทไม่ดีนะครับเพียงแต่ มันก็โตจนไม่สามารถที่จะหา S curve ใหม่ๆมาได้ง่ายแล้วนะฮะ ก็เป็นความท้าทายครับผมอ่านข่าวทุกวันรายงานข่าวทุกวันเนี่ยนั่งคิดทุกครั้งเลยครับว่าการหา S curve ใหม่ๆของประเทศไทยเราเนี่ย มันควรจะเป็นการหา S curve ให้ผู้เล่นหน้าใหม่ มากกว่าผู้เล่นหน้าปัจจุบันหรือเปล่า เพราะว่าการเติบโตของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยครับ มันไม่ได้ช่วยที่จะทำให้สร้างโอกาสให้กับนักลงทุนในการไปลงทุนแล้วก็เติบโตหรือมีโอกาสที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้ เท่ากับการไปลงทุนในบริษัทที่ กำลังเล็กๆอยู่แล้วกำลังโตนะครับและเขามีกำลังมีความสามารถนะครับมีไฟมี passion นะครับ เนี่ยครับผมก็คิดว่ามันเป็นการตัดโอกาส ทั้งศักยภาพของประเทศนะครับทั้งตัวผู้ประกอบการหน้าใหม่ๆที่เขาควรจะขึ้นมาได้แล้วก็ สร้างโอกาสสร้าง S curve ใหม่ๆเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเอาสิ่งที่ คน รุ่นก่อนๆยังไม่เคยทำเนี่ยมาทำเพื่อให้สำเร็จได้ ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสของนักลงทุน ที่อาจจะเพิ่งเริ่มเข้ามาในตลาดนะครับแต่มีความเข้าใจนะในธุรกิจใหม่ๆ เพื่อที่จะได้ลงทุนแล้วก็เติบโตไปกับธุรกิจเล็กๆเหล่านี้ที่วันหนึ่งจะต้องโตไปเป็นธุรกิจใหญ่ๆนะเพราะฉะนั้นภาพที่คนไทยออกไปลงทุนต่างประเทศ มากที่สุดในรอบ10ปีเนี่ย สำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่ามันสะท้อนความเสี่ยงบางอย่างของประเทศ สะท้อนศักยภาพของประเทศที่น่าเป็นห่วงอยู่นะครับก็หวังว่า เราจะหันกลับมานะครับผู้ใหญ่หรือว่า policy maker นะครับผู้ที่กำกับนโยบายต่างๆจะหันกลับมาแล้วก็ สนับสนุนนะครับ จัดการเรื่องกฎระเบียบขั้นตอนต่างๆนะครับเพื่อที่จะมอบโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ในการที่จะสร้าง S curve ใหม่ๆให้กับประเทศ สร้างโอกาสใหม่ๆให้กับนักลงทุนที่จะได้เข้าไปลงทุนใน คนที่มีไฟบริษัทเล็กๆ ที่วันหนึ่งอาจจะเติบโตขึ้นมา แล้วก็ ทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถไปปักหมุดนะครับอยู่ในสารบบของบริษัทระดับโลกได้บ้างไม่ใช่หันกลับมาก็ยังเจอแต่บริษัทชื่อเดิมๆหน้าเดิมๆ อยู่ใน list ซึ่งผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปได้อีกนานสักเท่าไหร่ เราคงไม่อยากเห็นว่า list บริษัทใหญ่ๆ ในตลาดหลักทรัพย์ของเราต่อไปถูกแทนที่ด้วยบริษัทที่มาจากต่างประเทศ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยนหงษ์ภักดี